คุณผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนสาวรุ่นน้องชาวฝรั่งเศสนะครับและนางก็ได้นำโกโก้ช็อกโกแลตอันนี้มาให้นะครับและนางก็บอกว่าอร่อยมากๆเลยที่แรกเราคิดว่าแค่โกโก้ธรรมดาหรือว่าช็อกโกแลตธรรมดามันก็ไม่ได้อร่อยมากมายอะไรขนาดนี้เราแค่เคยกินมาแล้วนะครับผมเคยอยู่เมืองนอกมาก่อนนะครับแล้วก็เคยกินของพวกนี้มาประจำแล้วก็กินบ่อยๆนะก็ไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไร และคุณมาดามชาวฝรั่งเศสคนนี้นะครับก็นำมาให้ผมตั้งแต่ช่วงประมาณ1 ทุ่มนะครับผมก็เลยเอาไปแช่เย็นไว้นะครับแช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับช่องฟรีซที่จัดแบบเย็นสุดๆแล้วนะครับยังไงต้องเป็นน้ำแข็งแน่นอนนะครับก็แช่ไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงเวลานี้นะครับก็นำออกมานะครับปรากฏว่าเอ๊ะทำไมมันไม่แข็งทำไมมันไม่เป็นน้ำแข็งทำไมมันไม่แข็งเลยสำหรับโกโก้ช็อกโกแลตนี้และก็เอาออกมาตักใส่ปากชิมดูนะครับคุณผู้ชมเอ้ยมันเป็นช็อกโกแลตที่มีความนุ่มแล้วก็มีความหอมขึ้นจมูกและมีความรู้สึกว่าเย็นซ่าๆมันช็อกโกแลตอะไรกันเนี่ยและทำไมถึงที่สำคัญที่ผมแปลกใจนะครับว่าทำไมแช่ช่องฟรีซเขาถึงไม่แข็งนะครับซึ่งโกโก้ช็อกโกแลตผมเกิดมาผมก็กินมาเยอะมากมายแต่ไม่เคยมีรสชาติแบบนี้นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย